ขาดการรับผิดชอบทั้งพ่อค้าและเจ้าของสวน เมื่อเจ้าของเอ่อสวนขายไปแล้วก็มาเหมาสวนไปแล้วครับ ขายให้พ้นพ้น ให้พ้นตัวเพราะ ไม่ต้องรับผิดชอบ ไม่ต้องรับภาระ ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องไป อะไรทุกทักอย่าง เมื่อเจ้าของสวนทำอย่างนี้นะครับ พ่อค้าก็ได้รับความเสียหาย พอได้รับความเสียหายก็จะไว้ทำไมก็รีบตัดส่งไปเลยอ่อนยังไงก็ไม่สนใจแล้ว ปัญหาจุดใหญ่นะครับ ถ้าเจ้าของสวนไม่ขายครับทุเรียนไม่อ่อน วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะ การตัดทุเรียน ทำยังไงนะครับ ให้เราได้ตัดได้ให้ตรง ตรงเวลาครบกำหนดและทุเรียนจะไม่อ่อนนะครับ อย่างนี้ผมจะเริ่มตั้งแต่การที่ ทุเรียนครับเริ่มออกดอกนะครับ ทุเรียนเริ่มออกดอก ตอนถึงดอกบานใช้เวลากี่วันนะครับทุเรียนออกดอก เริ่มออกดอก ตอนถึงดอกเริ่มจะบานนะครับ ใช้เวลา สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน ตั้งแต่เริ่มออกดอกจนถึงดอกบานหมดนะครับ อันนี้อยู่ที่การ บริหารจัดการด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่บริหารจัดการที่ดีใช้เวลาถึง หกสิบ วันตั้งแต่ออกดอกนะครับ จากที่ผมเคยจดบันทึกและเคย ทำ ลงบันทึกไว้นะครับ หกสิบ วัน แต่ถ้าคุณแต่งดีนะครับ บริหารจัดการดีแต่งดอกให้รุ่นเดียวกันนะครับทุเรียนบานไม่เกิน สิบ วันนะ หนึ่งถึงสิบ วันบานหมด แต่ถ้าคุณไม่บริหารจัดการที่ดีเกินครับ สิบกว่าวัน จากที่ผมเคยดูสวนใกล้ๆและหลายที่ไม่ได้แต่ง ก็จะบานยาวถึง สิบสี่ สิบห้า วันเลยนะครับ เพราะว่าการทุเรียนที่ออกดอกครับ ถ้าจะเห็นว่าดอกหัวดอกไม่โป้ง แล้วก็ขนาดกลางนะครับ เหมือนนิ้วเราเลยนะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าท่านแต่งหัวดอกออกนะครับ แต่งอย่างนี้ออกดอกจะบานไม่เกินสิบวันนะครับ การที่เราจะนับนะดอกบาน เราบานวันวันนี้นะวันนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งนับ เราต้องนับออกกลางๆ บานวันที่หนึ่ง ท่านนับวันที่ห้าเลย เพราะวันที่ห้าเนี่ยท่านจดบันทึกได้เลย เพราะมันช่วงที่ทุเรียนดอกบานเข้ากึ่งกลางพอดีนะครับท่านต้องต้องนับตรงนี้นะครับ อย่าอย่านับตั้งแต่วันแรกหรือว่าวันสุดท้ายท่านเอาดอกบานกึ่งกลางเลยนะครับนะเพราะว่า ภาคใต้นะครับจะไม่เหมือนทางภาคตะวันออกนะเพราะว่าทางภาคตะวันออกเนี่ยอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ มีความร้อนดอกจะบานเร็วกว่าทางใต้นะจากที่ผมไปอยู่จันทบุรีมานานนะครับคือการที่ดอกบานนะครับ ตะวันออกเนี่ยใช้เวลา ห้าสิบ วันนี่หมดนะครับ ตั้งแต่ออกดอกจนถึงดอกบานมาห้าสิบวันแต่ทางใต้ถึงหกสิบวันถ้าเราบริหารจัดการที่ไม่ดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง เมื่อทุเรียน ดอกบานเสร็จเรานับวันวันที่เราบันทึกไว้แล้วนะครับนะ ทุเรียนตั้งแต่ดอกบานหมดจดบันทึกกับหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ตัดได้คือทุเรียนร่วงหล่นหนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ว่ามันอยู่ที่ สภาพอากาศอีกนิดนึงครับอันนี้เดี๋ยวจะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วหล่นอาจจะไม่ใช่นะอยู่ที่สภาพอากาศตัวบ่งบอกตัวเปลี่ยน ตัวแปรนะครับของการที่ทุเรียนจะสุกนะครับ ถ้าทุเรียน อากาศแห้งแล้งหรือว่าขาดน้ำจะสุกเร็วประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบกว่าๆถึงหนึ่งร้อยสิบห้าวันก็ร่วงหล่นแต่ถ้าอากาศมีความชื้นสูงมีความฝนตกเยอะฝนตกชุก ก็จะเลื่อนการสุกนะการเก็บเกี่ยวขึ้นไปได้อีกนะครับ การที่การตัดทุเรียนนะครับถ้าท่านจดบันทึกนะครับบันทึกไว้แล้วก็ ใครก็ตัดได้นะไม่ต้องเป็นมือคนเก่งนะท่านเจ้าของสวนท่านรู้ดีว่าทุเรียนท่านบานดอกวันนี้นะครับ วันนี้ท่าน ท่านจดบันทึกไปแล้วนะครับดอกบานเวลาอยู่กลางๆหนึ่งร้อยสิบวันนะครับนะท่านตัดได้เลยเลือกนะครับแต่ยังตัดได้ไม่หมดนะคำว่าหนึ่งร้อยสิบวันถ้าท่านบริหารจัดการที่ดีนะครับ การผิดพลาดเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยสิบวันท่านตัดได้เลยนะแต่ว่าไม่ไม่ตัดโลต้นนะขอเน้นย้ำว่าตัดเฉพาะที่แก่ลูกที่แก่ลูกที่เปอร์เซ็นต์จัดแป้งเอ่อสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอนนะครับ แต่ในต้นเดียวกันเนี่ยถ้าท่านตัดหมดเนี่ยบางบางครั้งนะครับบางลูกมันจะมีลูกที่กินอาหารช้าที่ออกมาเอ่อ ดอกดอกช้ากว่านิดนึงนะครับ นี่คือการการที่เราจะตัดครั้งเดียวมันไม่ได้ท่านจะเอา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในต้นเดียวกันวันเดียวกันอาจจะผิดพลาดบ้างนะเลยเราต้องเลื่อนการตัด เพราะสมัยที่ผมทำทุเรียนเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะ ตัดทุเรียนต้นหนึ่งอ่ะผมตัด สามถึงสี่ ครั้งนะครับแต่มาสมัยเนี้ยก็ตัดทีเดียวโลต้นครับคิดว่าหนึ่งร้อยสิบวันตัดทีเดียวหมด ลูกที่แป้งเปอร์เซ็นต์สามสิบสองยังไม่ถึงก็มีเยอะนะครับ นี่ขอเน้นย้ำนะครับแต่ถ้าอยากให้เปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ย หรือว่ารับประทานอร่อยต้องเกินกว่านี้นะครับเกินอย่างน้อยก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอร่อยมากนะครับคือเราเลื่อนการตัดไปอีกสักประมาณสัก ห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับอันนี้คือแป้งเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้าขึ้นเลยไปแล้วนะครับจากจากที่เอ่อเอ่อโทษทีจากสามสิบสองเกินไปสามสิบห้านะครับนี่คือการตัดทุเรียนนะครับ ใครก็ตัดได้นะครับ เจ้าของสวนรู้ดีที่สุดนะครับไม่ต้องมีคนเก่งนะครับไม่ต้องมีเอ่อเอาอาจารย์มาตัดนะครับเจ้าของสวนผมกล้าการันตีเลยว่าถ้าจดบันทึกหนึ่งร้อยสิบวันท่านตัดได้ แต่ว่าตัดก็เน้นเลือกตัดเฉพาะที่ว่าลูกที่แก่นะครับหนึ่งร้อยสิบวันอย่าเพิ่งโละต้น นะครับ เลื่อนไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งโละต้นได้ อยู่ที่การบริหารจัดการที่ดีถ้าท่านแขวนตั้งแต่ลูกใหญ่จนถึงลูกเล็กไม่มีการตัดแต่งไม่บริหารจัดการที่ดีก็ต้องเลื่อนการตัดไปอีกนะครับการโละต้นไปได้นะครับสรุปตอนนี้มันมีอยู่สองสองประเด็นสองหัวข้อที่การตัดทุเรียนอ่อนหนึ่งนะครับ กลัวว่าราคาจะลงรีบตัดรีบตัดก็ยิ่งอัดเข้าไปอัดเข้าไปนะครับมันก็อ่อนต่างคนต่างกลัวว่าราคาจะลงนะครับนะจริงๆแล้วเราไม่ควรที่จะรีบตัดนะเพราะว่าทุเรียนเนี่ยจะอ่อนอยู่กระจุกอยู่พักเดียวนะถ้าเราตัดรีบตัดกันนี่นะถ้าเราไว้ราคาก็จะดีดขึ้นเรื่อยๆการตัดนะครับท่านอย่ารีบตัดนะครับ เพราะปัญหาสอง ขาดการรับผิดชอบ มันมีมันมีสองประเด็นนะทั้งพ่อค้าและเจ้าของสวน เมื่อเจ้าของเอ่อสวนขายไปแล้วก็มาเหมาสวนไปแล้วนะครับขายให้พ้นพ้น ให้พ้นตัวเพราะ ไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องรับภาระ ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องไป อะไรทุกทักอย่าง เมื่อเจ้าของเอ่อเมื่อเจ้าของสวนทำอย่างนี้นะครับ พ่อค้าก็ได้รับความเสียหายพอได้รับความเสียหายก็จะไว้ทำไมเขารีบตัดส่งไปเลยอ่อนยังไงก็ไม่สนใจแล้วอันนี้ เราจะต้องช่วยกันแก้นะทั้งพ่อค้าและเจ้าของสวน ปัญหาจุดใหญ่นะครับ ถ้าเจ้าของสวนไม่ขายครับทุเรียนไม่อ่อนผมรู้ทั้งทั้งที่ เขามาเหมาไว้แล้วเนี่ยแต่คุณต้องมีการรับผิดชอบให้เขาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเหมาแล้วคุณต้องปล่อยทิ้งให้เขาเจ้าของสวนก็ต้องยอมจำใจต้องตัดทั้งทั้งที่ทุเรียนยังเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ เพื่อให้พ้น เพื่อไม่ให้ เขาเสียหายมากไปกว่านี้นี่คือปัญหาทุเรียนอ่อนนะครับ ต้องช่วยกันนะครับนะอย่า ช่วยกันสร้างกระแส ความอยู่รอดนะความยั่งยืนของของพืชของประเทศด้วยกันนะเพราะเราต้องรักษาชื่อเสียงของประเทศนะครับ จีนก็เหมือนกับพวกเรานะครับต่างชาติก็เหมือนกับเรานะถ้าเมื่อซื้อไปแล้วรับประทานไม่ได้ ท่านอยากจะซื้ออีกไหม ตอนนี้เราก็มีความหวังว่าทุเรียนยังเป็นพืชอันดับหนึ่งอยู่ส่งไปต่างประเทศ เมื่อเราทำของที่ไม่มีคุณภาพของไม่ดีส่งไปครับ ถ้าเราทำไม่ดีครับ อ่าณตอนนี้ ถ้าต่างประเทศนะครับแคนเซิลเรา ไม่ซื้อเราครับ เราอยู่ได้ไหมครับถามที่ว่าถ้าเราทำของไปไม่ดี เนี่ยปัญหาจะกระทบกลับมาหาชาวสวนทันทีเมื่อชาวสวนไม่ช่วยกันรักษาคุณภาพนะไม่ช่วยกันดูแลนะครับ จะกลับย้อนกลับมาหาพวกเรา ผมอยากจะเน้นย้ำนะครับเรื่องเรื่องนี้นะครับช่วยกันสักนิดนะครับนะเพื่อยั่งยืนเพื่อความยั่งยืนของ เกษตรกร หรือว่าของรักษาชื่อเสียงของประเทศนะครับอย่าให้กระบวนการนี้ครับนะมาทำกลับมาทำลายพวกเราเองครับที่เราทำของไปไม่ดีนะครับ